ท่านผู้ชมเจ้าขาดิฉันอยู่กับท่านผอ.สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผอ.ชื่อ
นางสาวเปรมทิพย์สะอาดเอี่ยมค่ะ
พอจะทราบไหมโรงเรียนนี้มีอายุมากี่ปีแล้ว
47 ปีได้
วันนี้ชาวบ้านเขาร่วมไม้ร่วมมือทำที่เลี้ยงไก่ปลูกผักเอาไว้ให้เด็กเป็นอาหารมื้อกลางวันแล้วก็ทำอะไรเห็ดเพาะเห็ด
ค่ะเห็ดนางฟ้าค่ะ
ได้ช่วยทำไหม
ช่วยครับ
เมื่อก่อนนี้ตรงนี้ไม่มีโรงเรียน
ก็ไม่มีโรงเรียนที่เด็กมันก็เดินทางไปเรียนไกลเราทางโรงเรียนกันเถอะ
เหรอ
เราทางโรงเรียนกันเถอะช่วยกันช่วยกันเรียนไรกันคนละหาตับติบตับแต่ตะไคร้มีกำลัง
ซื้ออะไร
ถือขายาขามาหมุงอะ
ยาขาย ได้กี่ห้องอ่ะไปในห้องเดียวกันเลย
เป็นรวมกันเป็นแถว
อันนี้โรงเรียนหรือเล้าไก่แกทำใช่
ก็ว่า <laughs> ก็คล้ายๆคล้ายๆเราไกล
คล้ายๆเล้าไก่ครับ
ชาวบ้านให้ความร่วมมือกับโรงเรียนผมแล้วก็เนี่ยภายนอกก็เข้ามาให้การสนับสนุนบ่อยดีครับ
เคยเป็น
ศิษย์เก่า
ศิษย์เก่า
พอเขาตอนเด็กๆเขาเรียนอยู่ที่นี่เขาไม่มีอาหารกลางวันเขาก็รู้ว่าเวลาหิวจะเป็นไงได้รู้ข่าวว่าโรงเรียนจะสร้างไม่ว่าจะเป็นโรงเรือนให้สำหรับเลี้ยงไก่ แล้วไม่ว่าจะทำโรงเรือนสำหรับเพาะเห็ดรีบมาเลย
ผมเป็นลูกศิษย์รุ่นแรกของโรงเรียนนี่ฮะ
<laughs> เจอแล้วไอ้ลงศิษย์เล้าไก่
รุ่นแรก
<laughs> เรียนเล้าไก่ไหม
ตรงเนี้ยเมื่อก่อนมีตรงเนี้ยปีแรกที่สร้างตรงเนี้ยผมมาเรียนรุ่นแรกเลย
40 กว่าปีแล้วนะ
กี่ปีก็ไม่รู้แต่ว่ารุ่นแรกคือผม
<laughs>
เพราะผมมาจากบ้านลาดครับ
มาจากบ้านลาด
ครับ
ฮะ ทู แหมเป็นเจ้าของเรียนก็ไม่บอก <laughs> เอากุญแจก็อยู่ที่เขาท่านผู้ชมเจ้าขาใครจะคิดบ้างว่าทุกอย่างนั้นคือจิตอาสา อะไรที่ขาดเราต้องเติมแต่ที่เพิ่มเติมก็คือความที่เขารักถิ่นฐานบ้านเกิดคนเหล่านี้แหละค่ะท่านผู้ชมเจ้าขาจะพัฒนาบ้านตนเองก็ต้องใช้ความสมัครสมานสามัคคีนี่คือสิ่งดีแล้วพ่อหลวง ได้บอกแล้วว่าเศรษฐกิจพอเพียงแล้วช่วยกันอยู่ในชุมชนเป็นจิตอาสาพวกเราคือจิตอาสา เพื่อให้มีน้ำใช้ทั้งปีพวกเราไปทำฝายกันไปไป ไปตามไปไปฝายไปฝาย ตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสร้างฝายมีชีวิตเพื่อชะลอน้ำให้คนพืชสัตว์ได้อยู่กันได้ คนพืชสัตว์จะอยู่ได้เพราะเรามีน้ำเพราะฉะนั้นเราไปสร้าง
น้ำ ฝาย
ฝายและฝายนี้จะเป็นฝายที่
มีชีวิต
มีชีวิตเพราะฉะนั้นเราไปเติมชีวิตในฝายไป
เขาเรียกโครงฝายคอกหมูนะครับคอกหมูคือทำเป็นโครงสี่ด้านนะ
ฮะ
ใช้ไม้ไผ่ไม้ไผ่เป็นวัสดุธรรมชาติที่เรามีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วเนี่ย
ก้อนหินเรามีอยู่แล้วในลำห้วย ทรายเรามีอยู่แล้วเพื่อเราต้องการเก็บกักน้ำทางนี้ที่ไหลมา น้ำนี้ไหลมาจากอ่างเก็บน้ำผาน้ำหยดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน
นะครับจากนี้ประมาณ2 กิโล
2 กิโล
แต่น้ำเนี่ยจะไหลผ่าชุมชนผ่าหมู่บ้านผู้ตูมเพราะฉะนั้น การที่เราสร้างฝายดักเป็นช่วงๆ เพื่อให้ชาวบ้านได้สูบน้ำพวกนี้เพิ่มไปใช้
เราทำเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อ เชื่อมต่อรัชกาลที่ 10เพราะพวกเรา พัฒนาบ้านรักถิ่นเกิดเย้ ไม่ว่าจะเป็นคนพืชสัตว์อยู่ได้เพราะว่าเรามีน้ำค่ะ
จากนั้นเราไปดูสถานที่ปลูกป่าชุมชนที่เพาะปลูกผักสำหรับเอาไว้ศึกษาดูงานและ อาหารกลางวันสำหรับเด็กๆนักเรียนเจ้าค่ะ
ทำไว้ให้เด็กได้เรียนรู้แล้วทำเป็นแหล่งอาหารของชุมชน
นี่ที่จะบอกว่าทำเป็นอาหารกลางวัน
ครับผม
เราเพาะปลูกที่นี่
พอปลูกนี้แล้วเดี๋ยวเอาไปให้โรงเรียนด้วย
เหรอ
แล้วไปปลูกที่โรงเรียนไปฝึกเด็กปลูกที่โรงเรียน
เขาแดน
บ้านพุตูมตำบลห้วยลึกอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีพื้นที่เขาแดน
แต่มีความแน่นแฟ้นเรื่อง สามัคคี
ครับผม
พวกเราทำความดีเพื่อถวายในหลวง
ทรงพระเจริญ